ไม่ได้ครับ
มีอะไรมากกว่านั้นเหรอ
ไป
น้องอามน้องอาม
ผมว่าพี่ดาวตัดใจจากพี่โอมเถอะ
ทำไมล่ะ ก็เมื่อกี้น้องอาร์มบอกว่า น้องอาร์มเข้าใจพี่แล้วไง
ถึงผมจะเข้าใจพี่ แต่เรื่องมันก็สายเกินไปแล้ว เรื่องพวกเขาสองคนมันไกลกว่าที่เราคิดครับพี่ดาว
น้องอาร์ม น้องอาร์มหมายความว่ายังไงอะ โอมกับเขา มีอะไร เขามีอะไรกันใช่ไหม เขามีอะไรมากกว่านั้นเหรอฮะน้องอาร์ม
ผมไม่อยากพูดถึง
เดี๋ยวก่อนน้องอาร์มน้องอาร์ม น้องอาร์มหมายความว่ายังไงอะ ที่ก่อนหน้านี้โอมก็ดูแปลกๆไปอะ เพราะเรื่องนี้ใช่ไหม น้องอาร์ม น้องอาร์มรู้อะไรมา บอกพี่สิน้องอาร์ม น้องอาร์ม
พี่ดาวครับ ผมไม่อยากพูดถึง แต่พี่ดาวตัดใจจากพี่โอมเถอะนะครับ
ไม่น้องอาร์มน้องอาร์มเดี๋ยวก่อนน้องอาร์มบอกพี่สิเขามีอะไรมากกว่านั้นเหรอน้องอาร์มฮะ
ผมไม่อยากพูดถึงจริงๆครับผมพูดไม่ได้พี่ดาว
น้องอาร์มน้องอาร์มบอกพี่ก่อน
พี่คะจอดตรงนี้เลยอะค่ะ
เขามีอะไรมากกว่านั้นเหรอน้องอาร์มฮะ
ผมไม่อยากพูดถึงจริงๆครับผมพูดไม่ได้พี่ดาว
น้องอาร์มน้องอาร์มบอกพี่ก่อนเขามีอะไรเหรอฮะน้องอาร์มน้องอาร์ม
ผมพูดไม่ได้ครับพี่ดาว
น้องอาร์มบอกพี่สิ
ผมพูดไม่ได้ครับ
มีอะไรมากกว่านั้นเหรอ
ไป
น้องอาร์มน้องอาร์ม
เราพาไปโรงพยาบาลกันครับ อามไป อาม
ลูกแม่
อยู่กับฉันตรงนี้นานๆได้ไหม เธอต้องขาดเธอสักคนจะทนอยู่ได้ ยังไง หมด ชีวิตทิ้งเหลือลมหายใจ รักเธอคนเดียว